สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้น้องใบเตยพารวยมีพระสวยๆมาฝากพี่ๆอีกเช่นเคยนะคะ ราคา 150 บาททุกรายการเลยนะคะ ส่งฟรีไม่มีปลายทางนะ มีแต่แบบโอนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องน้องใบเตยพารวยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ดูให้ชอบ ดูให้ชัด แล้วโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ช่องการติดต่ออยู่ด้านบนนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาชมรายการที่ 1 กันเลยนะคะ เดี๋ยวซูมแป๊บหนึ่งนะ รายการที่ 1 นะคะ เหรียญพญาพิชัยดาบหัก จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ดูให้ชอบ ดูให้ชัดนะคะ แล้วโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะ ช่องการติดต่ออยู่ด้านบนนะคะ 150 บาททุกรายการเลยนะ บอก EP บอกหมายเลขนะ ต่อไปรายการที่ 2 สมเด็จวัดระฆัง สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องเตยได้เลยนะคะ ช่องการติดต่ออยู่ด้านบน ต่อไปรายการที่ 3 เหรียญหลวงปู่ฮก ชลบุรี เนี่ยหลวงปู่ฮก ชลบุรี 150 บาทนะคะ จัดได้เลย สวยๆเลยค่ะ ต่อไปรายการที่ 4 ขุนแผนผงดินมันนะคะ หลวงปู่กวย พี่ๆดูเอากันเลยนะคะ ถูกใจก็ปิดได้เลยนะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูพระ เอ้ย ขอดูรูปพระ แอดไลน์หาน้องเตยได้เลยนะ ต่อไปรายการที่ 5 เหรียญลายธงชาติ หลวงพ่อพัด โคตรจึ้ง ปิดได้เลยนะคะ ราคา 150 บาท ต่อไปรายการที่6รูปหล่อหลวงพ่อเงิน สวยๆเลยนะคะพี่ๆสนใจติดต่อน้องใบเตยพารวยได้เลยนะคะ ดูให้ชอบดูให้ชัดนะ ราคา150บาท ส่งฟรีนะคะ พื้นที่ไกลหนูขอบวกเพิ่ม50บาทนะ ต่อไปรายการที่7ซุ้มกอเนื้อดิน สวยๆเลยนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่8เดชหลวงพ่อรวย วัดตะโก นี่ค่ะ สวยๆเลยนะ ราคา150บาท ถูกใจก็ปิดได้เลยนะคะ พอดีเลยนะคะ สวยๆเลย ต่อไปรายการที่9เหรียญจีนนะคะ ราคา150บาทนะคะพี่ๆ ดูให้ชอบดูให้ชัดเลยนะคะ ถูกใจก็สะกิดหาน้องเตยได้เลยนะ ต่อไปรายการที่10ปิดตาหลวงปู่โต๊ะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ ถูกใจก็สะกิดหาน้องเตยได้เลยนะ ช่องการติดต่ออยู่ด้านบนนะคะ ต่อไปรายการที่11เหรียญหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะคะ โคตรจึงปิดได้เลยนะคะ รายการที่20รายการที่11ต่อไปรายการที่12สมเด็จกัลยาพี่ๆท่านใดไม่สะดวกบอกหมายเลขหรือว่าอะไรพี่ๆก็แคปหน้าพระให้หนูดูก็ได้นะคะ หนูจะได้ส่งรูปให้พี่ๆดูถูก ต่อไปรายการที่13 ลีลาสุโขทัย เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆดูเอากันเลยนะคะถูกใจก็สะกิดหาน้องเตยได้เลย ราคา150บาทนะคะ จัดเลย ต่อไปรายการที่14รูปหล่อหลวงพ่อเงิน สวยๆเลยนะคะ <coughs> ต่อไปรายการที่15สมเด็จหลวงพ่อพรหม พี่ๆดูเอากันเลยนะคะ ถูกใจก็สะกิดหาน้องเตยได้เลยนะ ราคา150บาทนะคะพี่ๆ ขอดูรูปเพิ่มเติมแอดไลน์หาน้องเตยได้เลยนะ ต่อไปรายการที่16สมเด็จ หลวง ปู่นาค สมเด็จหลวงปู่นาค นี่นะคะพี่ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ราคา150บาท สวยๆเลยจัดได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่17สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่นะคะพี่ๆดู ถูกใจก็สะกิดหาน้องเตยได้เลยนะ ต่อไปรายการที่18ขุนแผนลายพุทธ ขุนแผนลายอะไรเนี่ย ขุนแผนลายพุทธชาเหรอ ลายพุทธชาเนื้อดิน ถ้าหนูพูดพระองค์ไหนผิดหนูขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ หนูไม่ค่อยทราบพระนะคะ ปิดได้เลยนะคะ รายการที่18ต่อไปรายการที่19รูปหล่อหลวงพ่อเขียน ต่อไปรายการที่20ตะกรุดไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ ราคา150บาทนะคะ จัดได้เลย สวยๆเลยค่ะ ต่อไปรายการที่21 เป็นแหวนหลวงปู่บุ้ยนะคะ ต่อไปรายการที่22พระเนื้อดิน ผงสุวรรณ ราคา150บาทนะคะ ส่งฟรีไม่มีปลายทางนะ มีแต่แบบโอนนะคะ ต่อไปรายการที่23หลวงพ่อเงิน อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ พิมพ์นิยม ถูกใจก็ปิดได้เลยนะคะพี่ๆ พร้อมส่งนะ ต่อไปรายการที่24เหรียญหลวงพ่อเงินดอน สวยๆเลยนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่25ลักเก็ตหลวงพ่อเดิม ราคา150บาทนะคะ จัดได้เลยนะ วันนี้มีแค่25รายการนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ช่องน้องใบเตยพารวยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ เจอกัน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ